สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณพระช่วยเติมอาหารของใช้ใส่ตู้ปันสุขเห็นแล้วอนุโมทนาบุญสาธุจากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีกระแสแชร์โครงการตู้กับข้าวปันสุขซึ่งเป็นโครงการสำหรับเป็นที่พึ่งแก่ผู้ยากไร้โดยการนำอาหารมาใส่ในตู้กับข้าวที่ตั้งไว้ตามจุดต่างๆโดยได้ไอเดียมาจากโครงการฟรีแพนตี้ของฝรั่งเพื่อช่วยเหลือและแบ่งปันคนที่ประสบปัญหาจากโรคระบาดซึ่งตอนนี้หลายจังหวัดได้นำไอเดียดังกล่าวไปใช้ในหลายแห่งซึ่งล่าสุดทางเพจ Keeyadee ก็ได้โพสต์คลิปพระสงฆ์ที่กำลังนำอาหารเครื่องดื่มมาเติมใส่ในตู้ปันสุขเป็นภาพที่น่าอนุโมทนาบุญมากๆโดยทางเพจได้ระบุข้อความว่าอนุโมทนาสาธุพระคุณเจ้าวัดคลองเรียนที่นำสิ่งของมาเติมเต็มตู้ปันสุข Keeyadee สาธุค่ะเป็นคลิปที่เห็นแล้วต้องยกมือไหว้สาธุเลยทีเดียวพระเติมตู้ปันสุขของกินอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูปช่วยพี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนในช่วงนี้แต่หยิบแค่พอกินกันนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากไทยฮิสขอบคุณค่ะ